เฟนอัดคลิปประกอบ portfolio อยู่
เออตรงนี้ดิวะ
มึง ถ้ามึงเรียนหมอกูจะเอาคลิปนี้ไปให้เขาดูเอาแบบเปิดให้คนไข้ก่อนคนไข้ผ่าตัดอ่ะ
ถ้ามันโดนใครทำร้ายหัวใจมาวะ
กูจะลองดู
อาจจะเป็นเธอก็ได้นะงั้นในนี้มีใครจะเรียนหมอไหมดูไอเฟซเป็นตัวอย่าง
โอ้ย มันยากจังวะ คนไข้ดู
ไม่มีปอดแล้วหายใจไม่ออกแล้ว
เดี๋ยวเขาก็ใส่ท่อออกซิเจนเอา
เออ
โอ้
เออตายโหง
ตายเลยแสดงว่าตัดใจไม่ได้เนี่ย
มีระหว่างตัดใจกับฝังใจอ่ะเออ
มึงพูดถึงใครวะ
ฟันกับทำใจไหนยากกว่ากันวะ
ทำให้เธอรักอ่ะ
หมอ
นี่อุปกรณ์
เฟนโอ้ยเฟนหมดปากแล้วน่ะ
มันยังอยู่ในขั้นตอนการรักษา ทุกอย่างยังอยู่ในการดูแลของหมอ หมอด็อกออกเฟน
อ้าว
ยาชาอยู่ไหน ยาชาอยู่ไหน ทำฟันแล้วทำไมต้องมานั่งรถด่วนด้วยวะ โอ้ no
โอ้ no
โอ้ยเฟนโง่จริง
มึงมึงโน้ผิดเหรอเนี่ย
no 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 ต้อง no แบบนี้ดิว่าเฟน
ทำฟันนี่อยากฟันสวยเหรอ
มันไปแก้ฟันสีดำๆ
ถึงมึงจะฟันสวยถ้ามึงไม่รวยเธอก็ไม่เอา
ที่เหลือก็ใส่ฟัน ไอ้เหี้ยฟันกูร่วงหมดเลยเวลารถขยับที นี่ไงโอ้ยฟันกูร่วงเป็นเม็ดข้าวโพดเลยเหี้ยเวลาเวลามึงไปร้านหมอฟันหมอฟันเขาก็ทำแบบนี้ให้มึงเลย
กูขอร้องมึงอย่างมึงอยากเป็นหมอเลย
ไปเป็นวิศวะไปเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หมออ่ะ
กู มึงไม่
หมอมันไม่ตั้งใจทำงานเลยมือหนึ่งถือกล้อง
ถือกล้องไลฟ์สด
ถ้าหิวก็ทำกับข้าวแต่ถ้ารักแล้วคงต้องทำใจอ่ะ
อ๋อ
เหี้ย เกิดอะไรขึ้นวะ
มึงก็รอเดี๋ยววะเหมือนที่มึงรอเขามารักอะ
เอ้ย
เป็นอะไรเย็ดหนึ่งเนาะ
เออ เออเล่นหน่อยเล่นหน่อย
เล่นดิ เหมือนที่มึงเล่นกับหัวใจเขาอะ
ใช่ไหมน่ะ
<laughs> ล้างมาหมดเลย
ฟังดิ
ฮัลโหลครับ
ลูกแต่ใช่บ่ครับ
<laughs> โอ้ยจะรอดแล้ว
มึงจะทำอย่างไงกับตู้เย็นทำไมวะ
ถอยใต้เอ้ย
เกมยี่นี่กากันใส่กู
<laughs> เปิดตู้เย็นยังไม่ได้เลย
จะไปเปิดใจใครได้วะ ตอร์ปิโดทุบแม่งเลยเกิดเป็นโกโก้คันเลยนะ
ไม่ไม่เอาอย่างอื่นมากระท้อเรา
เอ้า